ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองร่วมกับอาสารักษาดินแดนและฝ่ายปกครองเชียงใหม่นำกำลังเข้าบุกจับบ่อนพนันขนาดใหญ่ในพื้นที่ย่านสันติธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ จับได้ทั้งหลักฐานทั้งคนเล่นพนันคาหนังคาเขาแบบนี้ยึดเงินสดพร้อมอุปกรณ์การเล่นพนันควบคุมตัวนักพนันเจ้ามือด้วย104คนยึดรถยนต์31คันจักรยานยนต์ไปอีก10คันได้เมื่อวานนี้ค่ะ แล้วก็ไปพบด้วยว่าเงินหมุนเวียนบ่อนพนันแห่งนี้กว่าล้านบาทนะคะ พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่สั่งย้ายด่วนตำรวจ5นายสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกมาประจำการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรเชียงใหม่ค่ะ มีพันตำรวจเอกกิติพงษ์เพชรมุนีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกพันตำรวจโทสุพจน์ฉลาดรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามพันตำรวจโทณัฐพลเอกฉันนะคะรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนพันตำรวจตรีพีรพลขวาของค่ะสารวัตรสืบสวนสอบสวนและพันตำรวจตรีอมรเทพสุขันสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ภูธรช้างเผือก และให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้โดยด่วนค่ะก่อนหน้านี้ทางศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยได้รับร้องเรียนบอกว่ามีบ่อนขนาดใหญ่เปิดในพื้นที่กลางเมืองเชียงใหม่มานานแล้วนะคะสถานที่เล่นมี2แห่งเปิดสลับกันจะมีบ่อนย่านสันติธรรมกับย่านช้างเผือก มีพนักงานและทีมงานชุดเดียวกันค่ะให้เล่นทั้งเสือมังกรไฮโลบัคคาร่าเล่นกันกลางวันกลางคืนเลยก็เลยวางแผนเข้าไปจับกุมได้ นำตัวไปบันทึกการจับกุมที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะก่อนที่จะส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.ช้างเผือกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักลอบจัดให้มีการเล่นพนันโดยผิดกฎหมายค่ะ